นี่นะครับหมายนี้เป็นหมายดังในตำนานของผมเลยวันนี้ผ่านมาเจอเขาลอกใหม่นะครับลอกตลอดแนวแค่นี้เขาจะทำกำแพงแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำเน่าๆน้ำเสียๆอย่างเงี้ยผลงานของสิงห์คะนองนาจะหาตัวได้ไหมกับไอเด็กนรก กับโปเล็กปากหมา ตามชมได้เลยว่าจะหาผลงานจากหมายน้ำเน่าได้ไหมรอแป๊บรอชมแป๊บ ต้องการให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องการให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม ไปต้องกลับไป ต่อสายเข้ามาอีกใหม่
น้ำตื้นตัวนี้ไปไหนละ
อืม เข้าไปตรงนั้นอ่ะ มันมีช่องอีกนะ
มีช่องอีก
ไอ้บอยมันตกอยู่ตรงไหนวะ มันเป็นแบบนี้เลย มันลอกมาอย่างนี้เลย มันยืนตกอยู่ตรงไหนวะมีคลิปมันอยู่
มันลงคลิปเลยเหรอ
ลงคลิป
โอ้ โอ้โหแบงค์ ดูดิ แบงค์ โอ้โหไม่อยู่ว่ะ อ๋อโคตรเสียดายเลย โอ้โหเหี้ย3 ทีแล้ว ยังใหญ่เลย
Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
สามทีแล้วนะครับตัวนี้ สามทีเลย สุดจัดประหลัดบอก ในน้ำเน่าๆอย่างนี้นะ ตัวนี้กัด3 ทีเลยกว่าจะอยู่เลือดซกเลย นะครับ สุดยอดครับผมหมายน้ำเน่าๆอย่างนี้นะเขาเพิ่งล้างตรงนี้ผมเคยมาบ่อยนะ แต่เพิ่งเคยลอกครั้งแรกนี่ สุดยอดภาพอาจจะดูโหดร้ายไปหน่อย แต่สุดยอดจริงๆครับผมสุดยอดจริงสิงห์คะนองนา เดี๋ยวเราตามชมตัวต่อไปครับนู่นไอ้แบงค์
ตัวกัดบ้างไหมพี่
โดนนะเพิ่งได้ไปตัวนึงครับ มันกัดอยู่แต่เอามันยากเพราะมันอยู่ในไอ้นี่ขยะ
อ๋อได้ตรงเนี้ยเหรอตัวหนึ่งเมื่อกี้
ครับ นี่มันก็กัดอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งแต่มันอยู่บนหญ้ามันกัดไม่ค่อยโดน นี่นะครับ เมื่อกี้ชี้ให้ไอเด็กนรกตีมันไม่ตี ชี้ให้มันตีมันไม่ตี <laughs> วันนี้ นี่นะครับผม ชี้ให้มันตีเมื่อกี้มันไม่ตีนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมของมันก็เลยต้องมาจัดการเอง ตัวเล็กตัวใหญ่เอาอยู่หมดแล้วครับ สำหรับหมายข้างทางอย่างนี้นะ สิงห์คะนองนานะครับผม นี่ สำหรับหมายข้างทางนี้เลยติดถนน เขาจะลอกทำกำแพงกันลอกหญ้าออกนะอยู่ข้างถนน นี่ไอเด็กนรกยืนอยู่ฝั่งนู้น ครับ นี่ได้ตัวที่สองแล้ว สิงห์คะนองนานี่เอาอยู่จริงๆสุดยอดเมื่อกี้ชี้ให้มันดูให้มันตีมันไม่ยอมตีไม่รู้ทำไมของมัน มันจะไปตีตรงนู้นกัดตรงมันอยู่ขนาดบอกว่ากัดอยู่มุมนี้มันไม่เอาครับไม้เดียวเป๊ะเลยโอเค สุดยอดมากครับ ลุยต่อ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดู ตัวต่อไปกัน ค่อนข้างจะขาดใจกับตัวหน้าท่อมาก แต่เราต้องไปยืนข้างล่าง ทุ่มทุน ตัวนี้ก็เอาได้ ขยับแล้ว เห็นไหมท่านผู้ชมข้างๆเลย มันขยับแล้วนะ ไม่รู้จะเอาตัวได้ป่ะขยะเยอะเกิน ตัวไม่ใช่เล็กเหมือนกันนะเราเนี่ย ครับผม ออกแล้วมันมีตัวอยู่อย่าหลุดนะ บอกแล้วครับมันมีอยู่ ไอตัวหน้าท่อ สุดจัดประหลัดบอก เอาจนได้ โอ้ใส่นี้มาอยู่กันยังไงเนี่ย <laughs> ครับผมเนี่ย นี่ครับ ไอ้แบงค์มาก็มาดูกัน ฮะ ก็บอกแล้วไงบอกมันอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งไอ้ตรงนี้กูบอกให้มึงตีมึงก็ไม่ตี ตรงนี้ให้ตีก็ไม่ตีกูบอกปลามันขยับอยู่ เอาไปใส่นั่นดีๆอย่าไปแขวนอย่างนั้น
ปักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ
เปล่าครับตีเอาไว้ตีเอาเนี่ยมันเป็นเหยื่อปลอม
เมื่อกี้เลยเหรอ
ครับผม เอามาล่อมันเรื่อยๆตีแล้วก็ลากมาลากมามันนึกว่าลูกเขียด นี่นะครับ ไอ้แบงค์ให้ตีไม่ตีแบงค์เอามานี่ก่อนเอาใน gripper มานี่ก่อนอย่าเพิ่งเอามาดูก่อน นี่
นี่ครับ
<laughs>
ใส่รุ่นๆเลยครับผม
นี่หมายนี้3ตัวเข้าไปแล้ว
นี่ครับสุดยอด
ปอดสายเดียวกันเลยสิงห์คะนองนาจัดมาทั้งนั้นเอามาจากไหนทั้งนั้นเนี่ย
นี่ครับ
นี่นะ
อยู่หมายนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
<laughs>
เนี่ยคนละสองเลยครับคนละสองเลย
ตัว <laughs> หลุดจัดเลยเดี๋ยวพี่ไว้ก่อน
ดูดิครับ
โอ้กูเอาจนได้จริงๆ มีแต่คนแตกตื่นครับผู้คนแตกตื่นครับ ไม่เคยพบเจอกับสิงห์คะนองนะยื่นปลามายื่นปลามาให้เสมอกัน
สิงห์คะนองนาไม้แตก
สิงห์คะนองนาพาหมายแตก
ไม้แม่งสวยน้ำหนอ
งำหน้าอ่อน เฮ้ย
ใครเห็นใครก็
เอาหมด
แวะเลยสองสามไม้
เปิดแต่ละไซส์นะครับผม ชี้ดูยังไม่ตกเลยจะไปที่เดิมดูก็กัดเปาะเลยทีเดียว
มันกัดของผมอยู่ไม่โดนเนี่ยเล็กกว่านี้อีก กัดดูจุ๊บดูจุ๊บอยู่เลยแม่งไล่
เฮ้ยมีปลาเล็กด้วยเหรอหมายเนี้ย
เล็กครับเล็ก
มีปลาเล็กด้วยเหรอโอ้สุดยอด
เดี๋ยววันนี้ยังแห้วอยู่
ครับ เดี๋ยว เราเอาอีกนะลองดูที่ผมว่าน่าจะมีตัวอีก
ผมก็ว่านะ
โอเคนะครับตอนนี้4ตัวแล้ว สิงห์คะนองนา
นี่
ลุยปลากลางกรุง ไหนดูยี่
ก็น้องหน้าพาเพลิน
หมายแตกเลยครับลุย สุดยอดเลยพ่อหนุ่มคนนี้นี่ไอดอลผมเลยนี่ ไอเด็กนรกนี่โอ้